อ่ามาถึงช่วง
ค่ะช่วงเวทีเพชรไทยในวันนี้นะคะ
ครับ
เราก็มีศิลปินสาวสวยเสียงดีค่ะ ที่โด่งดังมาจากเวที
อืม
เดอะสตาร์ ค่ะ ขอเชิญพบกับคุณเอิร์น
อืม
เดอะสตาร์ ค่ะ
อ่า
บอกคนใหม่ของเธอ ให้เข้าใจ ว่าคนใจสลายโทร มาเพื่อยืนยัน จากคนเคยคบแค่พบไม่เจอ
เสียงช่างหวานนะครับนี่ชุดแรกใช่ไหมเนี่ยชุดนี้
ชุดแรกค่ะ
ชุดแรกนะครับอ่าชื่อชุดอะไรครับ
ชุดแรกนะคะบัตรเชิญความคิดถึงค่ะ
อ่า
ค่ะแล้วมาพูดถึงชุดล่าสุดเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
อย่ามองข้ามความเสียใจค่ะ
อย่ามองข้ามความเสียใจโอ้ความหมายของเพลงคืออะไรฮะคุณคุณเอิญ
ก็เพลงนี้นะคะจริงๆแล้วเนื้อหาของเพลงก็จะบอกถึงอยากจะเตือนคนรักนะคะว่าการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ให้เผื่อใจไว้บ้างเผื่อความเสียใจไว้บ้างค่ะ
เออ ใช่ใช่แล้วมองคนใครก็แล้วแต่ผู้ชายจะมองผู้หญิงหรือผู้หญิงจะมองผู้ชายเนี่ยบางทีอย่ามองข้ามสิ่งนั้นนะบางทีวันที่เราจะเสียใจอาจจะมาถึงเราก็ได้
ใช่
ฉะนั้นแล้วก็ต้องมองให้ชัดแค่นั้นเอง
ค่ะ
เหมือนภรรยาผมมองผมผมมองภรรยาผมผมถึงไม่มีคำว่าเสียใจ
ดีค่ะ
ค่ะแล้วนี่คุณเอิร์นผ่านเวทีประกวดมา หลายเวทีแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่จะมาถึงเวที
ใช่ค่ะ
เดอะสตาร์
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วประกวดมาตั้งแต่ตอนเอ่อเรียกได้ว่าประถมศึกษาปีที่สามปสาม
ปสามเลยเหรอคะ
ก็คือปสาม
ปสามค่ะ
นี่แสดงว่า
ตอนนั้นร้องเพลงอะไรปสามไปประกวดอ่ะเออ
ก็ร้องเพลงหลายแนวค่ะไม่ว่าจะเป็นสตริงแล้วก็เพลงสากลบ้างแล้วก็ลูกทุ่งค่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนเอาทีละอันเลยนะถ้าเพลงสากลจะร้องร้องเพลงของใคร
ส่วนมากก็จะร้องของมาลายแครี่ค่ะ
มาลายแครี่นะครับ
นี่คือร้องตอนปสามเลยเหรอคะ
ค่ะก็ประมาณปสามปสี่ปห้าประมาณนี้ค่ะ
ปสาม โอ้ร้องเพลง
แล้วเพลง Mariah Carey นี่ยากมากเลยนะ
ยากมากเลยแคลายแคลายแครี่ มาลายหรือแคลาย
มา มามาลายค่ะ
มาลายแครี่นะที่สูงๆอะนะ
ค่ะ ค่ะ
บึ้มๆหน่อยนะเออ ชอบมากเลยอ่ะเพลงอะไรฮะที่ของคุณแคลายเนี่ย
ค่ะก็มีเพลงเพลงหนึ่งค่ะที่ชอบมากก็คือเพลง Hero ค่ะ
ฮีโร่ไมซินอ้าวมามา เพลงฮีโร่นะครับอ้าว ฮีโร่ไมซินนะเอ้ย โอ้อะไร
And that a hero comes along with the strength to carry on. And you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel the hope is gone, look inside you will be strong, and you finally see the truth, and that a hero rises in you.
เพราะมากเลยค่ะ ฟังแล้วขนลุกเลยนะคะ
ไม่ใช่ธรรมดานะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเพลงนี้ เกี่ยวกับความรักไหม
ค่ะเกี่ยวกับเอ่อเป็นเพลงของผู้ชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมถ้าเป็นเพลง ไทยล่ะเป็นเพลงเป็นเพลงสตริง
สตริงส่วนมากตอนนั้นนี่จะชอบพี่มิ้น มากเลยค่ะพี่มิ้นค่ะ
มิ้น คือใครอ่ะ
<laughs> มิ้นท์มาริวันค่ะ
อ๋อคุณมาริวันคุณมาริวันอ๋อมาริวันผมรู้จักเนอะอ๋อคุณมาริวันเพลงอะไรส่วนส่วนใหญ่
ค่ะค่ะ ค่ะ ขอเพียงที่พักใจ
นี่แหละเมียผมชอบมากเลยเพลงเนี้ย จริง พอขึ้นฟ้าเมียผมตาไหลอย่างเดียวเลยพอตอนยิ้มจริงมันเป็นแล้วยังไง
เดินอยู่กลางลมฝนสู้ทนฟันฝ่า กายที่มันอ่อนล้าแทบยืนไม่อยู่ เดินต่อไปคงรู้ มันหมดแรงจะสู้ เปิดประตูรับหน่อยได้ไหม ขอบคุณค่ะ
เพลงนี้คุณก็ชอบมากเลยนะคะ
โอ้เพลงนี้เพลงเพลงนี้เก่ามากเลยนะ
เก่ามากค่ะ
นานมากแล้วตั้งแต่เมียผมเป็นสาวเนี่ย
นอกจากที่คุณเอิร์นรักการร้องเพลงนะคะ ยังเคยได้ยินว่าคุณเอิร์นรักสุนัขมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ใช่ค่ะ ก็เอ่อ มีอยู่เมื่อสองสามปีที่แล้วก็คือเลี้ยงสุนัขมากที่สุดก็คือประมาณยี่สิบตัว
เป็นคนที่ชอบเลี้ยงสุนัขเลี้ยงหมาเราเลี้ยงหมาเนี่ยนะ
ค่ะ
ชอบมากเลยเหรอเอ้าทำไมอ่ะ
ชอบค่ะ ก็คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายเขาจะเป็นคนที่ ชอบหาอะไรมาเลี้ยงอะค่ะโดยเฉพาะหมาก็บางทีแบบว่าขับรถไปเห็นน้องหมาเขาเดินอยู่ข้างถนนแบบโดนรถชนหรือว่าขาเจ็บแล้วก็พาไปโรงพยาบาลแล้วก็เอากลับมาเลี้ยงบ้างก็มีค่ะ
เหรอ อืมถ้าผมเอาภาพของสุนัขมา ทายสายพันธุ์เนี่ยคุณทายได้ไหม
ค่ะ พอได้ค่ะ
แสดงว่าเซียนเลย
<laughs> พอได้
เซียนสุนัขเลย
ค่ะ
เอามามาอ่าเออลองลองลองดูนะลองดูลองดูเอออ่านะฮะเดี๋ยวดูพันธุ์นี้นะครับฟึบอ้าวนี่อะไรฮะ
ค่ะ อันนี้พันปักค่ะ
โอ้นี่อีปักเหรอ
ปักค่ะจะหน้าจะหน้าแบนๆจมูกจะแบนๆค่ะ
อ๋อเหรอ
มันจะแบบว่าตัวเตี้ยๆป้อมๆหน่อยแล้วหูจะสั้น
โอ้โอ้พอแล้วครับพอแล้ว แต่อันนี้อันนี้ก็พันปักเหมือนกันนะฮะอ้าวนี่นะครับพันปัก
ค่ะ
เป็นตัวผู้ครับเป็นพันปักตัวผู้ เพราะตัวผู้เราจะมีสองแง่งแล้วก็เสียบอย่างเดียวคือตัวผู้ อันนี้พันปักตัวผู้อ่านี่พันปักตัวผู้นะฮะ
ค่ะ
ครับอันนี้คือพันปักตัวเมีย
ตามตาเลยนะคะ
ตัวเมียจะมีไว้ให้เสียบครับนี่ฮะพักพักตัวเมียนี่ อันนี้อีกปักทั้งตัวผู้และตัวเมียครับ อันนี้เป็นปักกระเทยครับ มีเสียบด้วยแล้วก็มีที่ให้ให้เจ็บให้เสียบด้วยอ่าแล้วครับอ่าก็เป็นคนที่ชอบสัตว์นะ
ค่ะ
ก็จะดูเรื่องราวของคุณเอิร์นละ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวก่อนจากวันนี้มีผลงานชุดใหม่
ค่ะให้
ค่ะมีผลงานชุดใหม่นะคะล่าสุดเลยอัลบั้มชุดที่สองนะคะ
ครับ ครับ
อย่ามองข้ามความเสียใจค่ะก็มีหลายๆเพลงนะคะที่อยากจะแนะนำให้ฟังแล้วก็วันนี้นำมาฝากกันด้วยค่ะหนึ่งเพลงค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้ก็วางแผงแล้ว
ค่ะ
อ่าทุกแผงนะครับวันนี้มีเพลงมาฝากด้วย
ค่ะ
ชื่อเพลงอะไรฮะ
คำว่าจบพูดเบาๆก็เจ็บค่ะ
อืม
ค่ะงั้นตอนนี้นะคะก็เชิญชมเพลงคำว่าจบพูดเบาๆก็เจ็บจากคุณเอิร์นเดอะสตาร์เลยค่ะ
คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ แค่เธอไม่เก็บฉันไว้ในหัวใจ คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ เมื่อเธอเลือกเก็บรักเขามาแทนที่ใจ เยื่อใยบางบางฟางเส้นสุดท้าย เมื่อเธอตั้งใจทำลายหนักเบาก็ขาดอยู่ดีใจดวงนี้ยังไม่มีวิธีลืมเธอ